คำเตือนก่อนจะรับชมคลิปกรุณาลดเสียงลงด้วยนะครับ AITO KUNG อ่านมังงะ เอ็กซ์ ทู พองั้นให้หนูได้พิสูจน์ด้วยเถอะค่ะ มาซาสึเกะถึงกับต้องตะลึงในภาพที่ปรากฏต่อหน้าเขา ตอนที่สองสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าของมาซาสึเกะ หนูกังวลอยู่ค่ะว่าจะช่วยอะไรนายท่านได้หรือเปล่า ดังนั้นหนูจึงอยากพิสูจน์ว่าหนูสามารถรับใช้คุณได้ อย่าทำอะไรไม่เข้าท่าเลยนะไปใส่เสื้อผ้าซะ แต่ว่าแน่นอนว่าเธอแสร้งทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนะเพราะเธอน่ะยังเด็กอยู่ไงล่ะ เธอจะทำได้ก็ต่อเมื่อเธอโตเป็นผู้ใหญ่เท่านั้นและทำกับคนที่ชอบด้วยและผู้ชายคนนั้นจะต้องเป็นคนดีด้วย ถ้าถ้างั้นก็หมายความว่าหนูจะได้เป็นภรรยาของคุณเมื่อโตขึ้นเหรอคะ เดี๋ยวเหอะไม่ใช่อย่างนั้นนะอีกความหมายก็คือเธอจะไปหาคนอื่นก็ได้น่ะดีใจจังเลยค่ะจะได้เป็นภรรยาของนายท่านละ นี่ตูตอบอะไรผิดไปหรือเปล่าฟะเนี่ย นายท่านหนูชื่อลูเซียค่ะ จากนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เอาเถอะฉันกะว่าจะมาอยู่ที่นี่เพื่อเปิดสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าน่ะนะเห็นเธอบอกว่าอยากจะอยู่เคียงข้างฉันงั้นเหรอ งั้นฉันให้อยู่ในฐานะเด็กกำพร้า ฉันจะเตรียมอาหารมื้อเย็นให้แต่ว่าที่เหลือไม่รู้ด้วยนะ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ อย่างไรก็ตามฉันจะดูแลสถานเลี้ยงเด็กกำพร้านี้ได้จริงงั้นเหรอแม่ของฉันที่มีผู้ชายคนใหม่แล้วออกจากบ้านไปและพ่อที่ชอบใช้แต่ความรุนแรงฉันเติบโตมาท่ามกลางพวกเขาเหล่านั้นและทำให้ฉันได้รับบทบาทของพ่อแม่กษัตริย์ผู้สูงส่งให้เรามาอยู่ที่นี่ดูเหมือนว่าจะไม่มีตาที่มองเห็นได้ เอาเถอะถึงจะเป็นเด็กที่โตขึ้นโดยปราศจากความรักของพ่อแม่ฉันก็จะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้ได้อย่างน้อยก็ไม่ต้องให้อดตายล่ะนะ ปัดฝุ่นหน่อยละกัน เพื่อที่จะได้มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องทำเท่านั้น จะว่าไปแล้ว skill ก่อนหน้านี้มันคืออะไรกันแน่นะหลังจากนั้นก็ไม่มีวี่แววว่าจะเปิดใช้งานได้เลยให้มันได้แบบนี้สิ หือถังขยะตรงนี้หายไปไหนแล้ว ตรงนี้ อ่ะนายท่านหนูมันไปทิ้งให้แล้วค่ะ งั้นเหรอถ้างั้นเราไปทำความสะอาดชั้นสองแล้วกันเอ๊ะอ่ะนายท่านหนูทำความสะอาดทั้งสองชั้นแล้วค่ะ งะงั้นเหรอ ถ้างั้นเราก็ต้องไปเอาตักน้ำสินะนั่นน่ะเดี๋ยวหนูทำให้เองค่ะงั้นเหรอถ้าเป็นน้ำแล้วก็ใช้เหยือกน้ำนะคะ มีวัชพืชที่ปากทางเข้าถ้าวัชพืชแล้วก็หนูไปเก็บมาแล้วค่ะ แงะงั้นเหรอดูเหมือนว่าเธอจะได้เรียนรู้งานกับพ่อค้ามาไม่น้อยเลยมันเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงเลยหรือเปล่านะถึงอย่างนั้นก็ไม่ควรบังคับตัวเองให้ทำงานหนักจนเกินไปเพื่อที่จะเป็นประโยชน์หรอกนะลูเซียค่ะ แต่ไหนแต่ไรแล้วงานของเธอก็คือการเล่น ถ้าเธอเหนื่อยหลักก็จะช่วยไปเล่นก็ได้นะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หนูมีความสุขที่ได้ทำอะไรสักอย่างให้นายท่าน ถ้าเกิดเธอไม่สบายขึ้นมา มันจะเป็นภาระฉันเอานะ เพราะงั้นเธอไปพักซะเถอะ ค่ะ ค่ะ จะช่วยถึงที่สุดเลยค่ะ รู้สึกว่าความตั้งใจของเราจะสื่อไปไม่ถึงแฮะ เอาเถอะ ถ้าไหนที่เธอไม่อยากทำ ฉันจะเป็นคนทำให้แล้วกัน โอเคค่ะ ไม่สิ ผิดแล้ว ฉันรู้แล้วล่ะ ถึงฉันจะคาดหวังกับสิ่งที่ฉันพูดกับพ่อแม่ไม่ได้ แต่ฉันได้ยินมาว่ามันมีกฎที่จะพูดแบบนั้นในบ้านของคนอื่นอยู่ แต่คงไม่มีไอ้บ้าที่ไหน ยินดีที่จะทำงานโดยไม่มีค่าจ้างหรอกนะ หรือก็คือเธอน่ะ ต้องการที่อยากจะได้รางวัลงั้นสินะ ตราบใดที่ช่วยก็น่าจะมีกฎว่าต้องให้ค่าแรงนี่นะ รางวัลเหรอคะ เพียงแค่ได้อยู่กับนายท่านที่อ่อนโยนก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ เอ๋ อะไรล่ะนั่น มันผิดตรงไหนกัน แต่ว่าสิ่งที่หนูต้องการมีเพียงอย่างเดียว ถ้าถ้าไม่รังเกียจอยากให้ลูบหัวก่อนหน้านี้ได้หรือเปล่า นั่นคือรางวัลที่เธออยากจะได้เหรอ ค่ะ แน่นอนค่ะ อ่า นายท่านคะ ฉันแค่ทำตามคำขอที่เธอขอเท่านั้นแหละ เธอน่ะยังอ่อนแอเกินไป ถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมา ฉันจะช่วยเธอเองแล้วกัน ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หนูจะพยายามทำทุกอย่างที่พอทำได้ เพราะว่าทั้งหมดล้วนเป็นของนายท่าน เอาเฮ้ย อย่าหลับตรงนี้สิเฮ้ย รักนายท่านที่สุดเลย น่ารำคาญจังเลยแฮะ ด้วยเหตุนี้ชีวิตของผมในฐานะผู้ดูแลบ้านเด็กกำพร้า ก็ได้เริ่มต้นขึ้น โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆที่ชอบฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วย ที่สำคัญอย่าลืมไปกดติดตามเพจคานะไปมังงะด้วยนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้เพจคานะไปมังงะด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า See you bye ปอลอลงคลิปช้าเพราะว่าผมติดงานนะครับ จะพยายามหาเวลาว่างให้นะครับ